กลับสู่ช่วงที่ 5 ค่ะ ช่วงทอล์กโชว์นั่นเองอะไรคะพี่จะตีอะไรหนูตลอด
ญี่ปุ่น
ตีไม่โดนทำไมคะ
รู้จักใครบ้างคนดังญี่ปุ่น
โดเรมอน
<laughs> นี่มันแมวไม่
โดบินตะ
ใช่คนแมว
อ้าว พี่ถามว่าพี่ถามกว้างๆ
รู้จักใคร อะโดเรมอน
เอาโดบินตะ
โนบิตะ
เออ ภูเขาไฟฟูจิไม่เกี่ยวหรอกแต่อยากพูด
โอเคซูเนโอะ ชิซุกะ
นี่รู้สึกว่าพี่จะรู้จักเยอะกว่าอื่นนะเนี่ย
ป๊าบ คุณผู้ชมครับช่วงนี้น่าจะเป็นนักกีฬาที่ดังที่สุดของญี่ปุ่น คนเรียกเขาว่า
ปลาดิบ
ฮิเดะ
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ปาทิฮิเดโตชินากาตะเขาเรียก
นากาตะ
หลายคนบอกให้เขา เป็นแฟชั่นไอดอล
อื
เป็นเบ็คแฮมแห่งญี่ปุ่น
ม อืม
เวลาคนที่ถูกยกย่องเป็นตัวพ่อของแฟชั่นเนี่ย
ค่ะ
เวลาเลือกเสื้อเลือกไง ของถูกอย่างเดียวเจเจจตุจักร
เออ
หรือ no no แบรนด์เนมอย่างเดียว
เออ
เขา เลือกช้อปปิ้งยังไง
ยังไง
แล้วหุ่นก็ยังดีอยู่เลยนะ
ออกกำลังกายตลอด
เลิกเล่นไป 8-9 ปีหุ่นยังใช้ได้อยู่เขาทำยังไงนะครับ
อืม
วันนี้ ทางด้านของน้องสาวผมนะฮะน้องอูนไป
ค่ะ
Exclusive Interview กับฮิเดโตชินากาตะคนรักแฟชั่นคนรักการกิน
อืม
คนรักฟุตบอล จัดไป
We know you are one of the best players.
คุณผู้ชมคะฮิเดโตชิ นากาตะคือสุดยอดนักฟุตบอลจากญี่ปุ่นที่สร้างชื่อเสียงและเป็นความภูมิใจของเอเชีย แต่อีกสิ่งหนึ่งที่โดดเด่นคือความบ้าแฟชั่นของเขาค่ะ แชมป์จัดไปมีโอกาสพูดคุยแบบสุด Exclusive ทั้งที ก็ต้องขอคำแนะนำกันหน่อยค่ะ
You got something inside. Let's talk about that a little bit.
No, it's just my normal style.
สไตล์ของผมไม่ fix นะ บางทีใส่สูท บางทีก็แต่งตัวชิลๆ แล้วแต่ว่าจะไปไหน
Depends on what you feel.
หลายคนยกให้นากาตะเป็น Japanese Beckham หรือว่า David Beckham เวอร์ชันญี่ปุ่น เพราะความเป็นตัวพ่อแฟชั่นของเขา แชมป์จัดไปก็เลยอยากรู้ว่าแบรนด์โปรดของเจ้าพ่อแฟชั่นอย่างนากาตะคืออะไรคะ
Then can you tell me what's your favorite brand, fashion brand?
Well, I don't know. I don't even look at the brand's name.
ผมไม่สนหรอกครับว่าจะเป็นยี่ห้ออะไร จะถูกหรือแพง ไม่แคร์ ถ้าชอบก็ซื้อ ยิ่งถ้าเป็นแบรนด์ของเพื่อนผมเองเนี่ย ยิ่งเชียร์สุดใจครับ
Mm.
It's not very important as a brand.
Uh-huh. What about your hair?
เรื่องเสื้อผ้าเคลียร์แล้วนะคะ แล้วทรงผมล่ะคะเปลี่ยนบ่อยไหม
Do you change a lot?
I don't think so.
ผมชอบทรงนี้นะ ไม่เปลี่ยนหรอก ถ้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนแค่สี ครับ
For a long time.
And Japan is also known
หุ่น perfect ขนาดนี้บอกเราได้ไหมคะว่าเมนูโปรดของคุณคืออะไร
for food. What kind of food do you like?
Mm. That's
ผมชอบกินขนมครับ
Snacks?
hmm.
Do you exercise
โอ้ว้าวชอบกินขนมไม่กลัวอ้วนเหรอคะ
normally every day until now?
Not every day, but you eat when you
หิวก็กิน อิ่มก็พอ แล้วก็ออกกำลังกาย ง่ายๆ โดนๆ
If you're hungry, you eat it.
And one more thing that I heard is that
แชมป์จัดไปทราบมาว่าคุณตัดสินใจเป็นนักฟุตบอลเพราะว่าชอบกัปตันซึบาสะสุดยอดนักฟุตบอลการ์ตูนของญี่ปุ่นที่ดังไปทั่วโลกจริงหรือเปล่าคะ
What do you like about him?
Don't you like him?
คุณไม่ชอบเขาเหรอ <laughs> ใครก็ชอบซึบาสะทั้งนั้นแหละครับ ไม่ใช่แค่ผมนะ หรือว่าคนเอเชียนักเตะยุโรปบางคนที่ผมรู้จัก ก็เริ่มเล่นบอลเพราะซึบาสะนี่แหละครับ
Playing football because of the Tsubasa.
Tsubasa.
Mm.
Ah.
การได้พูดคุยกับสุดยอดนักฟุตบอลและเจ้าพ่อแฟชั่นจากญี่ปุ่นอย่างฮิเดโตชิ นากาตะในครั้งนี้ทำให้คิดได้ว่าแม้การเป็นที่หนึ่งจะเป็นความฝันของใครหลายๆคนแต่การเป็นที่จดจำกลับมีค่ายิ่งกว่าเพราะเมื่อเวลาผ่านไปที่หนึ่งเปลี่ยนกันได้แต่เอกลักษณ์และตัวตนแทนกันไม่ได้และนั่นก็ทำให้นากาตะเป็นหนึ่งในสุดยอดบุคคลที่โลกต้องจดจำ
นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
อะไรแพงเยอะก็ไม่ work อะไรถูกเยอะก็ไม่โดน
อืม ก็
มันต้องผสมผสานกัน
ใช่ พอดีพอดี
มันต้องผสมผสานมันไม่ใช่
คือได้ฟรี
คือได้ฟรีอันนั้นดีที่สุด
ดี <laughs> ดีที่สุด
<laughs> คุณผู้ชมครับนี่แหละครับทุกวันอาทิตย์นะครับก็มาดูความรั่วของวิวพงษ์ชนกนะครับแล้วก็สาระอะไร ถีบเท้าผมทำไมและผมแชมป์พีรพลได้นะครับในรายการแชมป์ จัดไปนะครับทุกวันอาทิตย์เวลา
ค่ะ เวลา 13 นาฬิกาจนถึง 14 นาฬิกาค่ะบ่ายโมงตรง
ครับ
สามารถชมกับพวกเราได้นะคะ ทางช่อง 3 Family 13 หรือว่า 23 นั่นเองค่ะ
และใครมีเรื่องราวกีฬาโดนๆที่อยากให้เราไปจัดไปนะคุณผู้ชมครับก็สามารถมาบอกได้นะครับทางด้านที่อยู่ข้างล่างนี้สามารถชมย้อนหลังได้ทาง YouTube นะครับและวันอาทิตย์หน้าพบกันใหม่โอ้แป๊บหนึ่งครับลืมไปฮะมีอีกรายการหนึ่ง
อืม
คืนนี้คุณผู้ชมครับ
ตัวพ่อ
จะทำอะไรก็ทำนะครับแต่ว่าสัก 3 ทุ่มครึ่งกรุณากลับบ้านนะครับเพราะว่า 4 ทุ่มวันนี้ฮะจะมีรายการ Sport Mafia
กีฬาตัวพ่อ
ใช้ได้นะครับ 4 ทุ่มทางช่อง 3 Variety ช่อง 28 หรือว่า 38 รายการกีฬาซึ่งตอนนี้มีคนชื่นชมและหมั่นไส้มากที่สุดในประเทศไทยนะคุณผู้ชมครับฉะนั้น
ฮอตมากก็คือพี่แชมป์นั่นเองค่ะ
เดี๋ยวคืนนี้เจอกันอีกครั้งส่วนแฟนๆแชมป์จัดไปอาทิตย์หน้าบ่ายโมงเจอกันนะจ๊ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อับดุล
อับดุล
ใช่
คนไหนอับดุล
คนนี้
อันนี้อับดุลนี่ ซูเฟีย อับดุลไหนลองหลับตาให้ลูก หลับตา อับดุลเอ้ย
ไม่ใช่ค่ะคนละแบบ
อ๋อเหรอ ของ <coughs> ดัสกรอยู่ทีมอะไรครับ
ผมอยู่ทีมหลุยส์ฟิโก้ครับ
ครับผมของพีเตอร์
ก็คานาวาโรครับ
คานาวาโรนะฮะ เป็นของทีมที่เราชอบอยู่แล้วทั้งสองคน
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเลือกตรงไหน ผมเนี่ยโก้เหมือนกันแต่ผมไม่รู้ว่าคานาวาโร่เขาเลือกตรงไหน
นะฮะ
เออคานาวาโรมีผมแล้ว
อ๋อมีผมนะ